คนถ่อย 20 แบบที่พระพุทธเจ้าพูดถึง เรื่องนี้ถ้าท่านใดจะไปขยายความศึกษาเพิ่มเติมก็เชิญได้ที่พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 วัสสลสูตรที่ 7 นะคะ แต่ว่าถ้าไปอ่านเองเนี่ยก็อาจจะยาวนิดนึง ส่วนประโยคที่ใช้ก็อาจจะทำให้ท่านเข้าใจยากนะคะ ดังนั้นหมอบิวขอย่อยมาให้ท่านฟังดีกว่า เอาแบบสั้นกระชับเลยนะ วัสละก็แปลว่า คนชั่ว คนถ่อย คนชั้นต่ำ พระพุทธเจ้าสอนว่ามี 20 แบบดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 นะคะ โกรธง่าย โมโหง่าย ชอบผูกใจเจ็บ มีทิฏฐิ มีมัญญาสูง แบบที่ 2 ไม่มีใจเมตตาสัตว์ แถมยังทำร้ายเบียดเบียนสัตว์ แบบที่ 3 เป็นโจร ปล้น แล้วก็ตั้งใจฆ่าผู้อื่นเพื่อเอาทรัพย์ แบบที่ 4 ขโมยของเอาของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับการอนุญาต แบบที่ 5 ค่ะ กู้หนี้ยืมสินผู้อื่นมา แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และไม่คืน แบบที่ 6 ฆ่าผู้ที่กำลังเดินทางแล้วก็ชิงเอาสิ่งของไป แบบที่ 7 เป็นพยานที่กล่าวคำเท็จและใส่ร้ายป้ายสีผู้บริสุทธิ์ แบบที่ 8 ล่วงเกินผู้อื่นและข่มขืนกระทำชำเรา แบบที่ 9 ค่ะ ทอดทิ้งบิดามารดาไม่ยอมเลี้ยงดู แบบที่ 10 ทุบตีด่าว่าบิดามารดา พี่ชาย พี่สาว หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของตนเอง แบบที่ 11 เวลาคนมาถามขอความช่วยเหลือ แต่ดันให้ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เขาเสียแทน แบบที่ 12 ทำชั่ว แต่ปกปิดความชั่วของตัวเองไว้ไม่ให้ใครรู้ แบบที่ 13 ไปบ้านคนอื่น เขาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี แต่พอเขามาบ้านตัวเอง กลับแล้งน้ำใจไม่ตอบแทนคุณ แบบที่ 14 โกหกนักบวชทุกเหล่าเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง แบบที่ 15 ค่ะ นักบวชมาบิณฑบาตขออาหาร ไม่ให้แถมยังด่าไล่นักบวชอีก แบบที่ 16 คุยโวโอ้อวดว่าตัวเองมั่งมีทั้งที่ในความจริงตัวเองไม่มีอะไรเลย แบบที่ 17 ยกตนข่มท่าน ถ้าเป็นในสมัยนี้ก็คือคนที่ชอบพูด ทับถมคนอื่นให้ดูแย่ แต่ตัวเองดูดีอยู่ฝ่ายเดียว แบบที่ 18 ค่ะ หยาบกระด้าง ฉุนเฉียว แถมยังลามก แบบที่ 19 ติเตียนฆราวาสที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ติเตียนพระสงฆ์นักบวชและพระพุทธเจ้า 20 แบบสุดท้ายค่ะ ไม่ได้พระอรหันต์แต่พูดให้ผู้อื่นน่ะ เชื่อว่าตนเองบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว นี่รวมเรียกว่าคนถ่อยนะคะ อยู่ใกล้คนประเภทนี้ที่ว่ามาเนี่ยคุณต้องระมัดระวัง เลิกคบได้ เลิกยุ่งได้จะดีมากค่ะ